สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งนะคะ กับ Channel แม่หมอน้ำ Me and my Thoth Tarot นะคะ แป๊บเดียวนี่ทำมาสี่เดือนแล้วนะไวมากบอกเลยนะคะ ก็เพลิดเพลินมากจริงๆกับการทำ YouTube นะคะ คราวนี้อยากถามทุกคนเหมือนกันว่าจากที่ดูมาเนี่ยค่ะ ติดตามกันมาตลอดเนี่ยมีอะไรส่วนไหนที่อยากให้ปรับปรุงบ้างหรือเปล่า ถ้ามีนะคะ คอมเมนต์มาได้เต็มที่นะ อยากทำให้ถูกใจทุกคนมากที่สุดค่ะ ยังไงมีอะไรบอกกันได้เลยนะจ๊ะอ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์มากๆก็คือเรื่องของบริการใหม่ในเพจแม่หมอน้ำค่ะ ก็คือการทำวอลเปเปอร์แก้ดวงนั่นเองนะคะสำหรับหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับวอลเปเปอร์เสริมดวงทั้งหลายเนาะแต่อันนี้เป็นวอลเปเปอร์แก้ดวง แก้ดวงไม่ใช่เสริมดวงค่ะ งานละเอียดสุดๆ แม่หมอบอกเลย เพราะสิ่งที่หมอทำก็คือเป็นการเอาดวงของคุณมาวิเคราะห์ แล้วแก้ให้ตรงจุดนะคะ แล้วก็ทำเป็นวอลเปเปอร์ที่เสริมพวกธาตุและปรับพลังงานต่างๆให้นะคะ โดยขั้นตอนเป็นยังไงใช่ไหมก็คือขั้นตอนน่ะน้ำจะต้องเอาวันเดือนปีเวลาจังหวัดเกิดคุณเลย มาทำเป็นพล็อตเป็นชาร์ตโหราศาสตร์ขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์อย่างเช่นสมมติว่าคุณบอกว่าคุณมีปัญหาเรื่องความรักแบบ ไม่มีแฟนสักทีใช่ไหมแม่หมอน้ำก็จะต้องเอาดวงคุณนะมานั่งวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ว่าทำไมถึงไม่มีแฟนกำแพงสูงหรือเปล่าหรือว่าแอบชอบใครอยู่แล้วแล้วไม่แบบ ไม่แสดงตัวแบบเอออย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าเลือกเยอะหรือว่าแบบบ้างานหรืออะไรคือหรือดวงมันไม่ดีจริงๆหรือยังไงอันเนี้ยคือน้ำก็จะต้องดูหลายๆแบบว่าเหตุผลมันคืออะไรกันแน่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการเสริมดวงค่ะด้วยหนึ่งสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์นะคะอันที่สองก็คือไพ่ยิปซีซึ่งไพ่ยิปซีน้ำพิเศษสุดๆคือ เป็นแบบเฉพาะสำหรับเพจแม่หมอน้ำไม่มีที่อื่นไม่มีที่ไหนนะคะเป็น Collection Healing Waves นะคะดูตัวอย่างในรูปนี้ได้เลย สวยมาล่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีอีกก็คือในเรื่องของตัวการปรับพลังงานธาตุของดวงจีนนะคะคือปกติเราจะเห็นว่าการปรับพลังงานก็จะเป็นปรับฮวงจุ้งฮวงจุ้ยใช่ไหมจริงๆมันปรับที่ดวงคนได้ด้วยโดยใช้วันเดือนปีเวลาเกิดนี่แหละนะคะน้ำก็จะมีการปรับว่าทำเป็นธาตุที่เหมาะสมกับดวงเพื่อดึงดูดเรื่องบางเรื่องที่คุณต้องการนะคะก็สามารถแก้ตรงนี้ได้และสุดท้ายก็คือเรื่องของเลขศาสตร์ด้วยเหมือนกันนะคะก็จะมีเลขมงคลให้นะคะเพราะฉะนั้นคุณจะไปต่อท้ายไลน์เอาเลขนี้ไปต่อท้ายไลน์ไปซื้อหวยหรือไปทำอะไรนะแล้วแต่ตามสบายเลยจ้ะ โอเคไหมรวมกันสี่อันเนี้ย นะคะทั้งหมดก็คือเป็นงานละเอียดมากเอาตอนที่จะทำจริงๆนะมีแต่คนทักก็แบบเฮ้ยมันจะมีเวลาทำหรองานละเอียดขนาดนี้ทำไหวหรือเปล่านะคะแม่หมอทำไหวค่ะมั่นใจนะคะอยากทำเพราะอะไรเพราะลองทำใช้เองแล้วมัน work ค่ะก็เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนนะจ๊ะ คราวนี้ ถามว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหมก็ปกติ ตั้งใจไว้จะขายที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท ราคานี่แบบบ้าบอใช่ปะ แต่ตอนนี้ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ขอนิดนึงแล้วกันนะ อยากให้เข้าใจว่างานมันละเอียดจริงๆนะคะ ไม่ใช่แบบเกิดวันจันทร์แล้วทำพื้นหลังสีเหลืองแบบนี้ไม่ใช่นะ ละเอียดกว่านั้นมาก ขอร้องบอกเลยตามตรง ถ้าสนใจทำยังไง ถ้าสนใจนะคะ inbox เข้ามานะ YouTube มี inbox หรือเปล่า ยังไม่ชิน ไม่รู้ อันนี้ลองดู แต่ถ้าเป็นเพจ inbox มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอตอบให้จองคิวให้ ใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันในการทำค่ะ ทำเสร็จแล้วก็จะสามารถส่งให้เอาไปใช้ได้ทันทีพร้อมกับมีฤกษ์ให้ด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มาจาก YouTube บอกด้วยว่ามาจาก YouTube แล้วแม่หมอจะลดราคาจาก หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วไปดูดวงกันต่อว่าเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้เลย ค่ะ แล้วเรามาดูกันที่ราศีเมษนะคะว่าในเดือนมิถุนายนนี้ ดวงจะเป็นยังไงกันบ้าง ไหนดูซิชาวราศีเมษนะคะ ขอสับไพ่สักครู่หนึ่งนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ อืม เริ่มกันที่ดวงการงานเลยนะคะ เอ๊ะ ทำไมวันนี้หกไม้เท้าออกบ่อยจัง มา สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เรื่องดวงการงานเดือนนี้นะ จะเป็นการได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆนะคะ ทำอะไรใหม่ๆ ทำอะไรที่มัน ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เอางี้ เหมือนกับเอางานเก่ากลับมาทำใหม่ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ ลองดูแล้วก็อีกอันนึงอ่ะที่ค่อนข้างเด่นคือเรื่องของดวงของเขาเรียกอะไร ดวงบริวารสนับสนุนนะคะ หรือเป็นการที่เราอาจจะต้องเริ่มมีน้องที่ มีเขาเรียกอะไรความ ประสบการณ์ที่น้อยกว่ามาช่วยเหลืองานเราแล้วเราต้องถ่ายเทงานหรือสอนงานให้เขานะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้หลักๆใช้เวลาไปกับสองเรื่องนี้แหละ หนึ่ง ลองโปรเจกต์อะไรใหม่ๆว่า work หรือไม่ work นะคะ กับอันที่สองก็คือเรื่องของการที่ จะต้องถ่ายทอดคายตะขาบสอนงานให้กับคนที่มีความอาวุโสน้อยกว่านะคะ คราวนี้ เรื่องของคนถามว่าโดยรวมแล้วเนื้องานทำได้โอเคไหมถือว่าทำได้ดีนะแม่หมอมองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นพิเศษเลยนะคะถือว่าทำได้ดีจัดการดีลงานต่างๆได้ความขัดแย้งไม่ได้มีอะไรที่ ต้องระวังเป็นพิเศษแล้วกันนะคะ ต่อมาในเรื่องของคนที่กำลังหางานอยู่ถามว่าหาได้ไหมในเดือนนี้มีเกณฑ์หาได้นะ ถามว่าได้จากไหนก็คือเรื่องของ งานที่เก่าอย่างนี้ คือถ้าเดิมทำที่ไหนมาก่อนก็อาจจะมีเกณฑ์ได้กลับไปทำในที่เก่าหรือทีมงานเก่านะคะแต่ได้ในตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นนะคะหรือเป็นตำแหน่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในทีมนั้นนะ อันนี้มีโอกาสแต่ถ้าเกิดนอกเหนือจากนี้ยังไม่ได้งานนะคะ คราวนี้สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวถามว่าแล้วมีอะไรที่โดดเด่นหรือยังไงบ้างไหมก็คือมีค่ะ ก็เรื่องของกิจการงานโปรเจกต์ค่อนข้างดี มีโอกาสที่จะได้งานใหญ่ขึ้นจากลูกค้าเดิมนะคะ ก็ลองไปเสนอแผนอะไรใหม่ๆดู คือเดือนนี้เป็นเดือนของความที่ต้องคิดอะไรนอกกรอบให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจอาจจะต้องลองนั่งนึกแล้วว่าทำยังไงให้ ลูกค้าเดิมๆของเราสามารถจ่ายเงินเพิ่มให้กับกิจการเราได้นะคะ อันนี้ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่า ถ้าคุณคิดได้ในเดือนนี้คุณสามารถนำไปเสนอขายเขาได้และหารายได้เพิ่มขึ้นได้นะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินเป็นยังไงบ้าง อืม ในเรื่องของกิจการการเงินเดือนนี้นะคะ เรื่องของการเงินหลักๆก็ถือว่าหมุนได้ด้วยดีนะคะ สภาพคล่องของเงินก็คือได้ตามปกตินะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วง ถามว่ามีรายจ่ายเข้ามาไหมมีนะคะ รายจ่ายที่เข้ามาเนี่ยเอาจริงนะ แม่หมอมองว่า มันมีเรื่องแนวๆแบบ ใต้โต๊ะสินบน หรือการใช้เงินเพื่อจบปัญหาเรื่องบางเรื่อง ใช้เงินแก้ปัญหานะคะ ก็จะเป็นรายจ่ายส่วนนี้ที่นอกเหนือจากการคาดเดาคาดการเอาไว้แล้วกัน ที่เหลือก็คือเป็นไปตามปกติไม่ได้มีอะไรน่าห่วงค่ะ คราวนี้ถ้าถามว่ากิจการขายดิบขายดีไหม ขายดิบขายดีสามารถรันได้ด้วยดี และเดือนนี้เป็นเดือนที่สภาพคล่องค่อนข้างดี แปลว่าลูกค้าเดิมๆที่ติดต้องติดหนี้ไม่ยอมจ่ายเดือนนี้เขาจะจ่ายเรานะคะ ถือว่าดีมาก คราวนี้สำหรับคนที่เล่นหวยหุ้นคริปโตยังไง มีโชคมีลาภหรืออะไรไหม ถ้าเล่นหุ้น เล่นคริปโตแบบ เขาเรียกอะไรไม่คาดหวังกำไรเยอะ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย คิดว่ามีโอกาสนะคะ แต่อย่าเล่นเยอะ ในไพ่ขึ้นยังไม่เด่นค่ะ ไพ่ยังไม่ได้เด่นขนาดที่คุณจะรวยเป็นกอบเป็นเป็นกำนะ อาจจะได้ถึงห้าถึง ความจริง ถ้าดูในไพ่อะ มันเหมือนแบบห้า ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เฉลี่ยที่ประมาณ ห้าถึงสิบ คือคุณมีโอกาสได้กำไรแบบนี้นะคะ ไม่เยอะ แต่ถ้า คุณคิดจะเล่นหวยหรือเล่นอะไรที่มันเสี่ยงโชคมากๆเนี่ย แม่หมอมองว่า ไม่ค่อยได้อะ คือเกณฑ์คุณควรจะต้องได้เงินจาก คุณควรจะได้เงินจากการทำงานเป็นหลักนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งที่เป็นไปได้นะ คือเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ทำเงินจากข่าววงในบางอย่างได้ นะคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าชาวเมษอาจจะไปสนิทไปรู้จักใครบางคนที่เขาสามารถแชร์ข่าวเรื่องบางเรื่องให้เราที่มันได้เปรียบทำให้เรามีโอกาสทางการเงินที่มากขึ้นได้ เพราะฉะนั้น connection เป็นส่วนสำคัญสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้ คือคือเรื่องข่าววงในไม่จำเป็นเรื่องหุ้นนะ เรื่องธุรกิจด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเดือนนี้คุณลองไปเช็คข่าวอะไรดีๆ มันอาจจะทำให้คุณมีโอกาสในเรื่องของบางเรื่องเป็นพิเศษได้นะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้างคะชาวราศีเมษไหนดูซิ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 อ่ะ เดือนนี้ดีค่ะ มีคนเข้ามาไหมมีสำหรับคนที่ยังโสดนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาแต่คนที่เข้ามาเขาจะบุคลิกซอฟต์ๆนุ่มๆนะ คือถ้าเกิดคุณชอบความเร้าใจคือโดยสไตล์ชาวเมษอ่ะ คุณเป็นคนชอบคนที่มันดูแบบมีโปรไฟล์ ชอบคนที่มันโดดเด่นที่มันอะไรเงี้ย คือเดือนนี้พลังงานคนที่เข้ามามันค่อนข้างเป็นคนซอฟต์ๆนุ่มๆติ๋มๆอ่ะ คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนคนเมษจะชอบไหมอ่ะ เอาจริง แนะนำเปิดโอกาสนะ คือเขาเป็นคนดีในไปให้ขึ้นนะ ค่อนข้างจะดี ค่อนข้างจะยอม ค่อนข้างจะตามใจเราพอควรเลย แต่แค่มันไม่เร้าใจแค่นั้นเอง เข้าใจอารมณ์ใช่ไหม มันไม่แบบเห็นแล้วมันรู้สึกแบบโอ้โห มัน มันต้องได้คนเนี้ย เออ ไม่ดึงดูดขนาดนั้น คราวนี้ต่อมาในเรื่องของ อ่า คนที่มีคนคุยก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ในไพ่ขึ้นก็ พลังงานมันอะคือความเป็นแฟนโดยพฤตินัยนะ แต่ว่า ถ้าจะไปถามสถานะน้ำว่าอาจ โอกาส ห้าสิบห้าสิบ เลยที่จะได้ confirm คือมันขึ้นอยู่กับว่าแฟนคุณเป็นคนประเภทไหน ถ้าไม่ใช่แฟนคุณคนที่คุณคุยด้วย ถ้าเขาเป็นคนคุยที่แบบค่อนข้างยอมค่อนข้างตามใจอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณถามสถานะคุณได้แน่เดือนเนี้ย แต่ถ้าเขาเป็นคนที่แบบ ผจญภัยเป็นนักล่าเราเหมือนเราเราเราต้องไปตามไล่หาเขาอะไรเงี้ยเขาเหมือนกับเขาเป็นผู้นำเลยเงี้ย เดือนนี้น่าจะยังไม่ได้พลังงานยังไม่ถึงจุดนั้นค่ะ ต่อมาคนที่มีแฟนแล้วนะ เดือนนี้แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์ดี ดีเลยแหละ ดีแบบราบรื่นเลยนะ คนรักตามอกตามใจดีจนแบบ เออ สปอยคุณเต็มที่สุดๆเลยอะ เออ ดีค่ะ แต่ก็อย่าไปอะไรเยอะมากนักนะ ขอโทษทีนะคะ แมวปีนโต๊ะ อ่ะ แป๊บนึง อ่ะ น้องลงไปลูก อ่ะ ต่อมา ในเรื่องของสุขภาพ เดือนนี้เป็นยังไงบ้าง เดือนนี้นะคะ เรื่องของสุขภาพก็คือถือว่าค่อนข้างดีนะคะ โดยรวมให้ระวังเรื่องสายตาเป็นหลัก โดยรวมให้ระวังเรื่องของโรคประจำตัวเก่าๆเป็นหลักนะคะ คือใครที่มีประวัติว่ามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ให้ระวังว่าโรคมันจะกลับมานะ ต่อมาสุดท้ายอื่นๆที่ไพ่อยากบอกชาวราศีเมษ เดือนนี้ค่ะ ในไพ่ขึ้น ไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ การเขาเรียกอะไร ตอบแทนบุญคุณ คือในเดือนนี้ถ้าเกิดมีใครเคยช่วยเหลือคุณมาก่อนนะคะ แม่หมอมองว่า อาจจะมีเกณฑ์ที่ คุณจะต้องชดใช้หนี้บุญคุณให้กับคนคนนั้นนะคะ ดังนั้น คุณต้องระวังไว้หน่อยแล้วกันว่า เอ่อ เรื่องบางเรื่องถ้าเกิด เขาเรียกอะไร บางเรื่องมันอาจจะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ แต่คุณต้องทำอย่างเงี้ย อันนี้คุณต้องหาวิธีทางลงทางออกให้มันดีนะ เพราะว่า ในไพ่ขึ้นเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้รับคำขอบางอย่างที่ปฏิเสธค่อนข้างยาก จากคนที่มีบุญคุณกับคุณนะคะ ถามว่าทำได้ไหมแม่หมออ่ะเปิดเพิ่มหนึ่งใบ คือ คิดเยอะๆหน่อยแล้วกันว่าอะไรที่มันควรทำได้ทำไม่ได้นะ คือถ้าเกิดอันไหนที่ทำไม่ได้แม่หมอมองว่า คุณอาจจะเป็นจะต้องเลือกที่จะตัดคนคนนั้นออกจากชีวิต เพราะมันไม่เหมาะสมในการทำคุณซวยแน่ อันนี้บอกเลยนะคะ อันนี้ให้ระวังคือไม่อยากให้เครียดขนาดนั้น ถ้าคำขอไม่เหลือบากว่าแรงก็ทำไป แต่ถ้ามันเหลือบากว่าแรงก็อย่าคิดตกว่าคุณจะต้องทำหรือไม่ทำ แต่เชื่อว่าชาวเมษสามารถตัดสินใจได้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้ามันจำเป็นต้องเลือกที่จะตัดคนคนนั้นออกจากชีวิตก็ตัดไปเถอะ ถ้าเขาขอในเรื่องที่มันไม่ควรจริงๆ แสดงว่าเขาก็ไม่ได้แคร์เราขนาดนั้นนะเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นจบนะคะสำหรับชาวเมษในเดือนนี้ค่ะ